มาต่อกันอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนะครับ งานนี้จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการครับ ชื่องานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จุดประสงค์เขาต้องการที่จะส่งเสริมศักยภาพด้านการเรียนวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนทุกช่วงวัยครับ โดยวันนี้คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไปเยี่ยมชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด For Bright and Creative Generation เป็นเวทีสำคัญในการแสดงผลงานด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชน โดยเฉพาะในด้าน STEM and Coding แล้วก็ด้านการเขียนโปรแกรมนะครับ กระทรวงศึกษาได้เดินหน้าโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ก็คือมีแผน สิบ ปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เน้นส่งเสริมศักยภาพการเรียนวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนทุกช่วงวัย และมีเป้าหมายในการพัฒนาทั้งครูและนักเรียนทุกระดับชั้นรวมถึงเดินหน้าพัฒนาโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สองร้อย โรงเรียน คาดว่าจะสามารถพัฒนานักเรียนที่สนใจในด้านเหล่านี้ได้กว่า หนึ่งแสน คนต่อปีครับ